สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Storytime กันเหมือนเช่นเคยค่ะ ต้องบอกว่าบ้านเราปีนี้ก็มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ เรียกว่าเป็นที่ชื่นชมของชาวญี่ปุ่นมากๆค่ะ กับเรื่องราวของพยาบาลตำรวจสาวชาวไทยนะคะ ที่ได้เดินทางไปเที่ยวในประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 ขณะนั้นเองก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ เมื่อมีผู้สูงอายุชายชาวญี่ปุ่นนะคะ หมดสติล้มลงกับพื้นบริเวณสถานีรถไฟใต้ดินในโตเกียว ซึ่งพยาบาลตำรวจสาวชาวไทยคนนี้ก็อยู่ในเหตุการณ์พอดีค่ะ และด้วยจรรยาบรรณของอาชีพไม่ว่าจะเป็นหมอ พยาบาล ผู้ช่วยพยาบาลหรือบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความรู้ความสามารถในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ เมื่อเจอกับเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ก็จะต้องให้ความช่วยเหลือ เธอจึงได้เข้าไปช่วยเหลือนะคะ โดยใช้ทักษะทางวิชาชีพที่เรียนมานะคะ ในการประเมินอาการและทำ CPR ก่อนที่จะแจ้งขอเครื่อง AED นะคะ กระตุ้นหัวใจ ระหว่างที่กำลังเตรียมใช้เครื่อง AED อยู่นั่นเอง ชายสูงอายุคนนั้นก็กลับมามีชีพจรนะคะ และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาต่อไป ก่อนที่พยาบาลสาวชาวไทยคนนี้นะคะ จะเดินออกมาจากฝูงชนอย่างเงียบๆ หลังจากที่ช่วยชีวิตชายสูงอายุคนนั้นนะคะ ทำเอาชาวญี่ปุ่นชื่นชม และประกาศตามหาตัวกันใหญ่ค่ะ ซึ่งเธอก็ถือว่าเป็นฮีโร่นะคะ และนางฟ้าบนโลกมนุษย์ตัวจริงเสียงจริงที่ไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆค่ะ แม้ว่าเธอเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในหน้าที่นะคะ และสถานที่เกิดเหตุนั้นก็เป็นต่างบ้านต่างเมือง แต่ว่าเธอเนี่ยก็ยินดีให้ความช่วยเหลือนะคะ โดยที่ไม่ได้สนใจว่าคนผู้นั้นจะเป็นคนไทยด้วยกัน หรือคนชาติไหนนะคะ แน่นอนว่าเหตุการณ์นี้มีชาวญี่ปุ่นหลายคนนะคะ เข้ามาชื่นชม นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในต้นปี 68 นี้ค่ะ แอดก็หยิบเอาความคิดเห็นบางส่วนนะคะ มาฝากท่านผู้ฟังด้วยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ เขาก็บอกว่ายอดเยี่ยมจริงๆค่ะ ถึงจะเป็นพยาบาลแต่ก็มีความสามารถและใช้ความสามารถได้อย่างเหมาะสม โดยเฉพาะที่ญี่ปุ่น มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะทำเช่นนี้ ถือเป็นเรื่องที่น่าชื่นชม ถัดมาค่ะบอกว่าฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง และหวังว่าหญิงไทยที่ช่วยชีวิตคนนั้นจะพบเจอกับความสุขในอนาคต ความคิดเห็นต่อมาค่ะบอกว่าขอบคุณมากสำหรับความช่วยเหลือของคุณ ฉันซาบซึ้งใจจริงๆ ส่วนความคิดเห็นนี้ค่ะ เข้ามาบอกว่าพยาบาลไทยเก่งมากๆ โปรดดูแลตัวเองและรักษาสุขภาพให้ดีต่อไป อีกความคิดเห็นหนึ่งค่ะ เขามาบอกว่าหากฉันได้มีโอกาสช่วยชีวิตคนไทยคนหนึ่งในประเทศไทย ฉันก็คงจะจากไปโดยที่ไม่บอกชื่อของฉันกับเขาเช่นกัน และอีกหนึ่งความคิดเห็นค่ะที่บอกว่าความช่วยเหลือใดๆจะได้รับการชื่นชมอย่างมาก ขอบคุณ เรารู้สึกขอบคุณมากจริงๆ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักข่าวต่างๆในประเทศไทยนะคะ และขอบคุณภาพจาก TikTok ของคุณเจนุช Organizer ค่ะเอาละค่ะ คลิปต่อมานะคะ จาก TikTok ของคุณโจ หนุ่มชาวต่างชาติที่ทำคลิปสั้นๆ พูดถึงการที่ชาวต่างชาติเนี่ยบ่นเรื่องชาวต่างชาติในประเทศไทยด้วยกัน เอ๊ะ ฟังแล้วงงๆนะคะ บ่นอะไร เราไปฟังกันค่ะ หนุ่มต่างชาติคนนี้นะคะ เขาก็บอกว่าเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการที่นักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยบ่นเรื่องนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวไทย ฟังแล้วอาจจะเป็นอะไรที่ตลก ชาวต่างชาติบ่นชาวต่างชาติ ในประเทศที่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่บ้านเกิดของพวกเขาตั้งแต่แรก และเขาก็คาดเดานะคะว่าอาจจะเป็นเพราะ ชาวต่างชาติเหล่านั้นที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยอาจจะอยู่มาเป็นเวลาสักระยะแล้วนะคะ จึงเริ่มที่จะมีความเข้าใจสิ่งต่างๆมากขึ้น อย่างตัวเขาเองนะคะ เป็นชาวต่างชาติคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย เขาเองก็เคยเจอกับประสบการณ์ไม่ดีจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวในไทย หนุ่มคนนี้เขาเล่าว่าเหตุการณ์แรกนะคะ เขาอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง จากนั้นก็มีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งนะคะ เดินเข้ามาภายในร้าน แล้วเสียงดังใช้กิริยาหยาบคายในการพูดคุยกับพนักงานคนไทยนะคะ จากนั้นหนึ่งในนั้นเนี่ยก็หยิบผ้านะคะ ขึ้นมาเช็ดปากหลังกินเสร็จ ก่อนที่จะสะบัดมันลงบนพื้นนะคะ ซึ่งหนุ่มโจคนนี้นะคะ เมื่อเห็นดังนั้นก็รู้สึกไม่ค่อยที่จะชอบใจสักเท่าไหร่ ทั้งที่มันอาจจะเป็นวัฒนธรรมปกติใน UK นะคะ แต่ว่านั่นไม่ใช่วัฒนธรรมในประเทศไทย ทำให้หนุ่มชาวต่างชาติคนนี้นะคะ ที่เขานั้นมีภรรยาเป็นชาวไทย รู้สึกไม่ค่อยที่จะโอเค จนภรรยาของเขาเนี่ยต้องปรามไม่ให้เขาเข้าไปยุ่ง เหตุการณ์ถัดมานะคะ ก็คือมีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งนะคะ กลับมาจากการเที่ยวกลางคืน ด้วยความที่มึนเมาเนี่ยนะคะ ก็กระโดดสระว่ายน้ำตะโกนเสียงดังนะคะ ซึ่งแม้ว่าจะมีคนออกมาเตือนแล้วก็ตาม แต่ว่าก็ยังไม่ยอมหยุดพฤติกรรมนั้น นั่นทำให้เจ้าของวิดีโอสั้นๆนี้นะคะ รู้สึกไม่พอใจมากๆ เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเข้าใจเลยนะคะ ว่าทำไมคนไทยบางกลุ่มไม่ค่อยที่จะชอบนักท่องเที่ยวกันสักเท่าไหร่นะคะ โดยเฉพาะผู้ที่เข้ามาอาศัยอยู่ในไทย เพราะนักท่องเที่ยวบางกลุ่มก็ไม่ได้น่ารักเสมอไป นอกจากนี้เนี่ยก็ยังอาจจะรบกวนประสบการณ์การท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวคนอื่นๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้เองก็มีผู้ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ค่ะ แอดก็หยิบยกมาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ความคิดเห็นแรกนะคะ ก็บอกว่าโจ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นด้วยกับคุณในรอบหลายเดือน ฉันคิดว่ามีข้อแตกต่างระหว่างนักท่องเที่ยวที่อาศัยอยู่กับนักท่องเที่ยวชั่วคราว เราอยากพักที่นี่ส่วนพวกเขาแค่ผ่านไปมา อีกความคิดเห็นหนึ่งค่ะบอกว่าใช่แล้วไม่ใช่ปริมาณนักท่องเที่ยวที่ทำให้ฉันกังวล แต่คุณภาพต่างหากที่ทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจ มาที่ความคิดเห็นนี้ค่ะที่บอกว่าเขาอาจจะคิดว่าคำแนะนำที่ดีที่สุดก็คือ การเรียนรู้ที่จะไม่กังวลเกี่ยวกับเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ ซึ่งความคิดเห็นนี้นะคะ เจ้าของวิดีโอเขาก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นตอบกลับเอาไว้ว่า คุณคิดว่าการหยาบคายและไม่เคารพคนไทยเป็นเรื่องเล็กน้อยใช่ไหม และปิดท้ายด้วยความคิดเห็นนี้นะคะ ที่บอกว่าฉันอาศัยอยู่ในภูเก็ต พฤติกรรมที่น่าตกใจแบบนี้เห็นได้ทุกที่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะเข้าสู่ช่วง low season แล้ว ซึ่งนี่ก็เป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วนนะคะ ซึ่งความคิดเห็นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นของชาวต่างชาตินะคะ ที่เข้ามาบอกว่าพวกเขานั้นก็ไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมที่หยาบคายของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนอื่นๆนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราหยิบมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับทุกคลิปนะคะสำหรับคลิปต้นฉบับสามารถค้นหาลิงก์ได้ที่เครดิตแหล่งข้อมูลที่เพิ่มเติมได้เลยค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังกันในทุกๆคลิปค่ะ สุดท้ายแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงาน ในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ ก็ขอปิดท้ายด้วยคลิปสั้นๆ คลายเครียดนะคะ จาก TikTok ของคุณ SNC Sandro นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ